สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ไอซ์ อภิษฎาคลอดลูกชายคนที่สองแล้ว น้องเลอาเห่อน้องหนักมาก ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณแม่คนสวย ไอซ์ อภิษฎาเครือคงคา ที่ล่าสุดคลอดลูกชายคนที่สองออกมาอย่างปลอดภัย เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา กลายเป็นคุณแม่ลูกสองสุดแฮปปี้แบบเต็มตัว ตลอดช่วงใกล้คลอด ไอซ์ยังคงลุยงานไม่หยุด โพสต์ภาพอุ้มท้องสวยๆ คู่กับลูกสาวคนโต น้องเลอา ให้แฟนๆ ได้ยิ้มตามกันอยู่เสมอ เรียกว่าท้องโตแค่ไหน แม่ก็ยังสวยและสดใสเหมือนเดิมเป๊ะ เรื่องชื่อของเจ้าตัวน้อย ไอซ์เคยเล่าว่าคุณสามีอยากได้ชื่อที่สั้น กระชับ และมีความหมายเชิงศาสนาจากคัมภีร์ไบเบิล ส่วนเธอเองก็อยากให้มีเพียงสามตัวอักษร เพื่อให้คล้องกับชื่อเลอา น่ารักและเข้าคู่กันแบบพี่น้อง งานนี้แฟนๆ เลยร่วมสนุกทายชื่อกันอย่างคึกคัก และชื่อที่มาแรงที่สุดก็คือโนอา และล่าสุดแม่ไอซ์ก็ได้ออกมาเฉลยแล้วค่ะว่า ชื่อของเบบี้บอยก็คือโนอานั่นเอง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ